รำมาติห่างบุมีอย่างมาทำลายเธอยังคงสวยงามที่เก่าดังความหักของเฮาหากบุมีไปทำลายมันก็ยังสวยงามเสมอทิปนี้ทววีวังเวียงวังเวียวมีสิเบสสองพันหกสองเป็นทริปทีฮัลโหลทุกคนตอนนี้เขาขึันบ้า <laughs> อยู่ในรถนาะ รถที่จะพาเขาไปเนาะทุกคนแต่ว่าเนาะบนนั่งเครื่องก็คือจะเต็มแล้วเขาต้องแบบว่าว่าให้ก่อนแล้วกับบุษย์ได้แบบพยาเจ็บปวดแล้วเขาก็กินสาลาเปาเนาะทุกคนกินสาลาเปาเอขอเพลงนี้ได้อันนี้เขาก็มาฮับอีกคนหนึ่งก็คือฮองลืดี ทำไมของเขาเนาะเออไม่เป็นอุ้งกอนเครื่องเนาะกระเป๋าเครื่องและแล้วเฮาก็มาฮอนแล้วนะทุกคนตอนนี้เขากำลังมาเคลียแบบว่านอนห้องใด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 อย่างสีนะแล้วก็มาโซอเพราะว่าเขาจองจองปี้เออไม่เป็นจองห้องจองห้องแดงเดือนนี่เขาจะได้ห้องนี้นะทุกคนสองศูนย์ไว้ทีบนหลังห้องสองศูนย์หนึ่งศูนย์ผู้สาวสองคนเขากมา มีอันนี้ก็จะเป็นโซโล,โลตีเยอะๆโลตีหลายๆกินจิบอยู่านดีโลตีทุกคนนี่และนี่ก็เป็นตอนเขาแต่งหน้านะทุกคนเขาก็แบบเกมเครื่องมาประมาณสองสมโมงแล้วเนาะอาบน้ำแล้วก็แ,แต่งตัวเฮ็ดผมเอ้ยเอยียงเอ้ยสินะ กเราอีกาเหนึ่งว่าคนจะมาหน่อยแต่ว่าเบิงจ้าหลดแล้วคือคนนี่นี่นี่ตึงคุ้นเราทุกคนแล้วเขาก็มาฮอตแล้ว กระเป๋าพร้อมทุกคน ด้วยความเป็นห่วงจริงๆการอยู่คนเดียวไม่ได้โหดนะร้ายนะเพราะพี่เองก็อยู่คนเดียวมานานพอแล้วการตัดปัญหาอการเสียใจคือการไม่ต้องมีแฟนนั่งไปเลยอยู่คนเดียวได้หัือเปห่าปวดทั้งใจเสียทั้งเงิน กวกมีคูิ่สนแบบขัดเจ้าแบบนอนหรือว่าได้นอนกับบุหงก็เลยก็เลยแบบเออเฮานอนสองโมงเนาะนองหงุ่งสองโมงเขานอนสมโมงเออเฮานอนสมโมงแล้วตจ้าตื่นห่างโมเมเฮาต้องตื่นหามมาเหตเ้าตื่นห่างโมเชิงมาเห็นเอวเด d a y รูกเอวเด d a อรูกขี่มันนำมันหมไปว่ตอน 30นาทีส,ทสัปโมงหนึ่งเขาจะมาปีนผาเงินใหญ่นั่นเองเนาะที่ว่าเขาเห็นอยู่ในเขาเจ้ารีวิวลหลายๆเนาะกับมื้อนี้ก็ได้มาแล้วแต่ว่าเฮาเว้ากับผู้ใดบ่แลว่าอันเขาเจ้าก็สิพามาแต่กับบุญยให้พามาเนาะ <c oughs> หลายคนแล้ววันนี้เขาก็มากับมูแล้วเนาะเพราะว่าก็ขอบใจมูแล้วก็แฟน <Someone S 1> ม,ม,มูมูมูมากับมูทำอะไรกับบอยออมม ร,ลร,นนเ,ร,รเลย,เย <c oughs> โอ้โหมันจะมาง่ายอยู่เนอะแต่ว่ามันเหนื่อยตอนนี้มาโฮสประมาณเออโบดครึง่งครึ่งของครึง่ขงของครึ่งแต่ว่าหอบหอบแหงมันจะแบบว่าสลับกันเนาะแบบ ทางซันทางภูซันแต่ส่วนหลายมันจะซันเนาะ,ะแต่ว่าเฮาสิทันแดดบ่ดูนู่นและนี่ก็ผ่านไปประมาณเกือบซ้าวนาทีอ๋อแล้วก็มาจุด,ด,ดจุดที่หนึงน่งเออจุดนี้ เัดไตะเลนี่เห็นงทันใดแล้วเย้เย้ไปเลยว้าวเน่เอ้เขาเบิ้งอยู่แล้วลงไปู้าวแต่นี่ค่ะจะบอกว่าจุดที่หนึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ซีไปจุดที่หนึ่งก่อนใช่ ถ่ายรูปสิเดินไปสิเธอว้าวธรรมชาติสวยแบบเขียวดมสมบูรณ์ทุกคนอือหือเราจะไปจุดที่หนึ่งกันได้ยินเสียงนกไหม มีบอลเที่ให้ทีมชิ้นเนี่ยพร้อมทุกคนทักษะความสะอาดเซอรกันเนาะทุกคนมาฮอวแล้วสวยงามสมคำาลําลือสวยงามสมคำาลําลือทุกคนว้าวว้าวว้า,ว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 าเห็นวิวแต่ว่าเสียดายเขาแบบว่าระน้ำงามราออกบและ ขึ้นมาประมาณ40นาทีฮอตอันนี้เป็นจุดที่หนึ่งมันยังมีจุดไปต่ออีกทุกคนจุดที่สองว้าวว้าวสวยงามเด่นเมือมาเห็นบังเวียว้าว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 ราด้วยฮอดแล้ววิวงามเนาะแบบผมกระเซะกระเซิงเนาะว้าวครูบาวก็มาเนาะทุกคนสวยอ่ะ งามคือเขาถิ่มทุกอย่างไว้เลยของขถิ่มไว้พเขาก็เบิ่งสภาพหลังจากที่ว่าเขาขึ้นขึ้นลงลงผ่านมาแล้วกับสภาพแบบสวยเหมือนเดิมเพราะว่าไซแอบทายงามเลยก็ยังสวยเหมือนเดิม ไอหมูที่สองเพราะว่าเราแบบเล็งรัดเล็งรัดโตให้โตให้หมูยงเน้อเบย์หมูยงเนื้ออวดเจ้าเน้อมาแล้ววะนี่ต้องใช้ภาษาเราเปนเบิร์นวิวไอเบิร์นวิวกินข้าวเแล้วพาโฮ่ดีๆถ้ามีหูมันแจกเนื้อหูเมันว่าหูรักก้ารักแต่ว่ามาทุกทุกซูลอีกกระปูหนีบงับอีกกระปูหนีบงับ มีอีกกระปูด้วยทุกคนซื้อบอกเขาบอ้หัวกระบอกมัดกับแซฟซิมเมอรได้อซิมเอได้ยอยุเหมายองยองยุงเมาแล้วบอกว่าซิมได้ยุเลยอนี้อะไรอุ้ยมันเียดลสุกแล้ววะโลเขาใด นี่ไงเรากมฮอดทุกคนทงน้าผ่าหอมนั่นเองบุรีได้มาย้อนผ่ไยเมาย้อนโลยดีแล้วก็ไอ้หมูหอมโคตรภูมใจเลยบะฮู้หอมว่าจะกิโลก่อที่ได้กลับไปแบบครบสามสิบสองวอลตอนนี้นะหอมบอกว่าเก้ากิโลต้องรอเธออีกนานไหม นี่แกเปลี่ยนอาหารตอนสวยสำหรับมื้อนี้ทุกคนจะมังคุดนี่เราก็จะมีอาหารบ้านๆเนาะมีข้าวมันก็เปอะไรตัวนี้ซิกเนเจอร์อีมากเนาะกิมื่อร์หลาดลมังคนเพิร์ดก็อบกูแล้วเขาก็ยังวุเมื่อทุกคนยังอยู่ผ่าหอมเนาะแบบ กินแซน,แนด์วิชเออแซนด์วิชแซนด์วิชอีกแล้วสักไม่น,นี้มากินโรตีอีกแล้วเพิ่มหน้าท้องอีกแล้วแบบหน้าท้องพอมีมาบางเมียงสองมือกระตุ้ยขึ้นมาวา่าเพิ่นอมมาถามมาบางเมียงบอเล็บมากินโรตีแบบละลอดนะนะก็เท่าก็ซ้ำกันามาบ <c oughs> <ๆ>อได้มาเออเขาก็เลยแบบมาเทพมาว่าก็เลยกินทุกมือเลยแล้วก็ซื้อเมือกับกับเมือเขากับเมือปุ๊บเหมือนมาฮอตเลยกินฮอตแบบ นลงตีว่างเรียงเมืยากกินซาิงยงมจะแบบมาเขามางเรียงนทีแล้วเขตกีให้มันคุกคายจุกๆไปเลยกินจะแบบเบื่อเนาะแล้วก็อยากมีผู้สนับสนุนยู่ถ่ายเด้ถ่ายยเด้อบายยถ่ายอยู่วันนี้รคนเต้นกเอาเลอลยนาะอทุมารกันสองคน เอากลับมายางเลาะเมืองต่อแดดซื้อหมวกเออซื้อหมวกเนาะซื้อหมวกไปแล้วพิ่งว่าซื้อแพลซื้อถุงแสนป่าเนาะมูบอกว่างามกันเลยแบบใสเลยมาเลาะแต่ว่ามื้อนี้แบบอากาศค่อนข้างแดดห้อนแต่เมื่อวานนี่เนาะแต่เมื่อวานนี่อากาศดีดีเมื่อวานนี้มันเป็นคุณพื้น คนแบบเข้ามาวังเวียงมาแท้มาว่าก็คือแบบทุกมือก็คือต้องมากินกินโลตีเพิ่มใครมาเพราะว่าย่านว่าแบบมาบัววังเวียงก็กไปินแล้วก็ไปกินแล้วก็เมืองกินตอนกลับนะทุกคนมาอย่างงาแบบสบงสบายโอ้กลับก็คือต้องได้แบกมังแกี้ยงยูแองก็มีแต่เราต้องซื้อจากวังเวียงจะได้รสชาติมังแกีงวังเวียงกินแท้จริง rất là vui